ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกับทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะเป็นอีเวนต์การ์ดนะแต่ว่าไม่มีการ์ดใหม่เข้ามาแต่อย่างใดนะครับจะมีแค่การ์ดเลหลังมาให้หานะจะเป็น3ทหารเสือ tier 1ของ line เกมเศรษฐีนะครับที่กลับมาให้หาอีกครั้งนะมาพร้อมกับอัญมณี costume ใหม่นะครับคอร์ส2มีของน้องแก่กับสุดสาครนะครับนี่ไงอย่างที่เราลงชุมชนไปเมื่อวานนะครับว่าแบบพรุ่งนี้มาไหมนะคอร์สสุดสาครมาไหมนะและมาจริงๆด้วยนะแต่ skill มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราหวังไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า skill มันคืออะไรนะสำหรับ costume 2ของสุดสาครนะครับก็จะเป็นจัดโอลิมปิก 90% นะและดูดหน้าหลัง4ช่องเช็ดเข้คอร์สแรกก็ดูดไปแล้วนะครับคอร์ส2ก็ยังจะดูดอีกผมไม่รู้ GM เขาติดใจอะไรกับ skill ดูดนะครับกับสุดสาครเนี่ยนะให้ดูดมาทั้ง2คอร์สเลยนะครับแต่คอร์ส2เนี่ยมันจะได้เปรียบคอร์สแรกอยู่หน่อยๆนะก็คือ 1% สูงกว่านะครับแล้วก็มีโอลิมปิกเนี่ยมันทำให้เมืองเนี่ยแพงเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีล้างพื้นที่ถ้าเล่นในด่านซูเปอร์นะครับโอลิมปิกก็สามารถล้างพื้นที่ได้นะมันก็ดีกว่าคอร์ส1อยู่หน่อยๆนะครับแต่ข้อเสียที่ด้อยกว่าคอร์ส1ก็เรื่องของระยะดูดนี่แหละนะครับคอร์ส1มันดูด5ช่องนะครับแต่อันนี้ดูด4ช่องนะแต่นี่เลือกดูดได้นะว่าจะดูดหรือไม่ดูดก็ค่อนข้างได้เปรียบนะเช่นเราขังเขาได้เราไม่อยากดูดนะครับเราก็กดยกเลิกไปทำให้เขาเนี่ยไม่หลุดจากกรงนะครับอันนี้ก็มีความยืดหยุ่นในการเล่นนะครับก็ประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับก็เหนือกว่าคอร์ส1หน่อยๆนะครับแต่ถ้าใครมีคอร์ส1แล้วไม่ต้องเติมก็ได้คอร์สนี้นะเพราะว่า มันเหลื่อมๆกันอยู่นิดเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะส่วนคอร์ส2ของน้องแกะก็จะเป็นตกพื้นที่ของฉันโอกาส 50% ผนึกยกเว้นค่าผ่านทางฝ่ายตรงข้ามในแถวนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีก็เหมาะกับแอคมันอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่มีเพิกเฉยใช่ไหมถ้าได้ผนึกมันก็ง่ายนะครับถ้าย้ายเขาได้ก็คือจ่ายแน่ๆนะครับแต่ว่าคอร์ส1มันคือโดดเริ่ม turn ใช่ปะ นะครับผมมองว่าเล่นคอร์ส1อ่ะดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ดีแต่ว่ามันจะทำให้โจมตีช้านะครับถ้าเล่นคอร์ส1อ่ะมันมีโดดเริ่ม turn และ rune ยกเลิกไม่ได้นะครับมันทำให้แบบถ้าโดดได้ก็คือได้เปรียบนะครับยังไม่เสียทอยก็โจมตีฝ่ายตรงข้ามได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็แนะนำไปคอร์ส1ดีกว่านะถ้าใครจะทำน้องแกะนะครับแต่นี่มันก็ดีนะแต่เริ่ม turn โจมตีช้าไปหน่อยต้องไปหวังพึ่งแปนอีกนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็แนะนำคอร์ส1ส่วนเนี้ยถ้าใครจะทำนะครับก็ทำคอร์ส2ดูดีกว่าสุดสาคร นะครับเพราะว่ามันโอลิมปิกไงมันใช้งานได้หลายอย่างนะครับส่วนการที่มาให้หาในรอบนี้นะครับก็จะมีแค่3ตัวนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยเพราะเราก็รู้กันดีอยู่แล้วมันทำอะไรได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะแนะนำอย่างนี้สำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมจะแบ่งเป็น2สายนะสายแรกก็คือสายเรียกโรงแรมนะครับอันนี้แยกไปเดี่ยวๆเลยต่อมาจะเป็นสายขโมย marble ก็จะมี2ตัวนี้นะครับถ้าต้องเลือกทำตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเล่นสายไหนดีและเอาตัวอะไรดีนะครับผมแนะนำนะผมแนะนำเป็นสายขโมย marble ดีกว่านะครับเพราะว่าความง่ายในการเล่นสายขโมย marble เล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างได้เปรียบสายเรียกโรงแรมนะครับก็คือ skill ขโมย marble เนี่ยมันมี skill เดียวที่ป้องกันได้ก็คือป้องกันขโมย marble นะครับแต่ถ้าเป็นสายเรียกโรงแรมอย่างเงี้ย เป็นนักอัญเชิญแกะนะครับตัวเนี้ยมันมี skill ป้องกันนักอัญเชิญกันได้นะครับยกเว้นค่าผ่านทางกันได้สลายอะไรเงี้ยนะครับด้วยความที่ตัวมันอ่ะมี skill ป้องกัน skill โจมตีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับก็เลยอาจจะทำให้เล่นยากนะครับแต่ขโมย marble ก็คือมีแค่ป้องกันขโมย marble ที่กันได้นะครับโดนทีแตกได้เลยนะถ้ากันขโมยไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นความอันตรายและความเด็ดขาดของมันเนี่ยผมก็ให้เป็นสายขโมยแล้วกันนะครับเล่นง่ายดีนะครับโจมตีหนักนะคราวนี้เนี่ยสายขโมยมันมีอยู่2ตัวนะครับเอาตัวไหนดีนะครับใช้วัตถุดิบเท่ากันซะด้วยนะผมก็แนะนำยากเหมือนกันเพราะว่า2ตัวเนี่ยก็โจมตีสุดพอๆกันเลยครับถ้าเติมตำนานคอร์สทั้ง2เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างโจมตีเร็วเพราะมีโดดเริ่ม turn ถูกไหมโดดไปเล่นในแถวโล่หมดเลยนะยังไม่ได้ทอยอะไรเงี้ยมันก็โหดเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามองในสาย balance เนี่ยอันนี้ป้องกันมันค่อนข้างที่จะครบนะครับมันมีป้องกันย้ายนะครับที่เป็น infinity เลยครับร่างตำนานเนี่ย 70% นะและแถมยังมีป้องกันย้ายนักอัญเชิญอีกนะครับถ้าใส่จี้ป้องกันขโมย marble เข้าไปอีกคือเซตมันอ่ะป้องกันค่อนข้างครบนะครับสุดสาครส่วนสิ่งที่มันด้อยกว่าผีเสื้ออัคคีนะครับก็จะเป็นเรื่องของโดดเริ่ม turn นี่แหละมันไม่มีโดดเริ่ม turn นะครับเพราะฉะนั้นสุดสาครก็อาจจะโจมตีได้ช้ากว่านะครับช้ากว่าผีเสื้ออัคคีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณชอบการ์ดที่ balance ดีๆนะครับผมว่าทำสุดสาครเนี่ย work แต่ถ้าคุณชอบการโจมตีแบบรวดเร็วทันใจนะครับก็สามารถปิดผีเสื้ออัคคีตำนานคอร์สไปได้เลยนะครับการนี้เนี่ยถ้าคุณไม่กลัวนักอัญเชิญนะครับก็สามารถปิดมาได้นะมันไม่มีป้องกันนักอัญเชิญนะครับแต่การโจมตีของมันยอมรับเลยว่าดุดันจริงนะครับสำหรับตำนานคอร์สโดดไปขโมยสาบนะครับพื้นไฟอีก double ขโมยนะวางป้ายหยุดอะไรเงี้ยนะครับ step ของมันก็โจมตีค่อนข้างแรงเลยตัวนี้ก็รู้กันดีว่ามันโจมตีหนักแค่ไหนนะครับแต่ balance การ์ดแน่นอนมันก็สู้สุดสาครไม่ได้นะครับมันมีอะไรป้องกันค่อนข้างที่จะครบดีนะสำหรับสุดสาครนะครับก็แนะนำประมาณนี้นะครับชอบ balance จัดตัวนี้นะครับชอบความโจมตีแรงโจมตีดุดันนะครับก็ผีเสื้อสมุทรนะครับมีโดดเริ่ม turn ต่อมาก็จะเป็นน้องแกะนะครับการ์ดใบนี้ก็เป็นสายเรียกลง land นะต่างจากไอ้2ตัวเมื่อกี้ก็คือมันเป็นสายขโมย marble นะครับอันนี้เนี่ยจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามด้วยการเรียกฝ่ายตรงข้ามมาลง land march ของเรานะโดยการอัญเชิญลูกแกะนะครับลูกแกะเนี่ยเป็น skill ย้ายนักอัญเชิญนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีโล่และไม่มี skill ป้องกันย้ายนักอัญเชิญนะครับโดนย้ายแน่ๆนะครับ แต่ข้อจำกัดของการ์ดนี้เนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างนะครับก็คือ 1 การ์ดมันก็ไม่มีป้องกันนักอัญเชิญนะครับแล้วก็ skill ย้ายของมันเนี่ยนะครับมันก็มี skill ป้องกันได้หลายอย่างนะมีการนักอัญเชิญก็กันได้นะครับยกเว้นค่าผ่านทางก็กันได้นะต้องไปหาจัดเซตดีๆเลยเพื่อซับมันนะก็ใช้จี้เยอะพอสมควรสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ใช้ step เล่นค่อนข้างเยอะเพราะลูกแกะของมันเนี่ยอัญเชิญได้8ช่องหน้าหลังนะครับสรุปสุดท้ายนะครับใน3ตัวนี้ผมก็แบ่งอย่างชัดเจนนะเป็นสายเรียกลง land นะครับกับสายขโมย marble คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากเล่นการ์ดสไตล์ไหนนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะไปทางขโมย marble อ่ะจะเล่นง่ายกว่านะครับไอเนี้ยมันเก่งแหละแต่ว่ามันปวดหัวกว่าไงนะครับถ้าชอบความง่ายก็มาหา2ตัวนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้า balance การ์ดดีเนี่ยก็ต้องตัวนี้นะแต่ถ้าโจมตีเร็วโจมตีหนักทำตำนานคอร์สทั้ง2เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบอยู่นะครับแต่ถ้าวัดร่าง EVO หรือร่างตำนานทั้ง2ตัวเนี่ยผมว่าสุดสาครได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่า ผีเสื้อไฟมันมีข้อดีก็คือมันมีโดดเริ่ม turn นี่แหละแต่ถ้าไม่มีคอร์สเล่นแค่ตำนานนะผมว่าสุดสาครเนี่ยค่อนข้างตึงนะครับถ้าใครจะทำแค่ตำนานมาเล่นเนี่ยก็สุดสาครน่าจะดูดีกว่านะครับโอเคประมาณนี้แนะนำคร่าวๆนะครับมางั้นเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอีเวนต์รอบนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะวัตถุดิบ A บวกนี้10ใบนะครับแล้วก็ไอเงานี้5ใบนะก็จะได้วัตถุดิบตามนี้นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะส่วนอีเวนต์ที่เหลือมีอะไรนะครับ โอเคอันนี้ร้านค้าแพ็กเกจต้องไปเติมเอานะ โอ้มีอีเวนต์เข้ามาเยอะอยู่นะครับ โอเคอันนี้เป็นอะไรเที่ยวรอบโลก11ปีจะมาแล้วเหรอ การเที่ยวรอบโลกครับได้อะไรวะ ตัวแรกเปลี่ยนไม้ก็จะสิทธิ์ dark นะครับอู้ อุ้ยในรูปมันเป็นคาถา วัตถุดิบจี้ dark นี่หว่านะครับอันนี้แจกเหรอ เดี๋ยวมันใช้วันไหนวะโอ้24 กคนะครับ เป็นเดือนเลยนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่ามันจะมาวันไหนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะมันบอกว่ามันอยู่ในเที่ยวรอบโลกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแต่เที่ยวรอบโลกมันยังกดไม่ได้นะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาสุ่มอีเวนต์กันเลยวันนี้เพชร 35,000 นะครับได้อะไรเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ร้านค้าอุ้ย อีโมจินะครับสลับสายส่งอีโมจิให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับแต่อย่าไปหาทำดีกว่านะเดี๋ยวเขาด่าเอานะโอเคก็มีคอร์สไม่ขายนะครับปกติ ราคาเดียวกันหมดเลยนะใครทำตัวอะไรก็ไปหาจัดกันได้นะครับ อันนี้เป็นคอร์ส1ใช่ปะ เหมือนจะเป็นคอร์ส1นะครับดูดีๆกันด้วยนะจะเอาคอร์ส1คอร์ส2ดูดีๆนะครับไป เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า 35,000 ตึงๆนะครับ ไป500โอเควัตถุดิบไม่ออกนะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าได้ A บวก เห็นไอ้ม้านี่เลยหลอนเลยนะครับไอ้ม้าเนี่ย ตอนผมทำสุดสาครแม่งขาด2ใบชิบหายผมต้องไปซื้อตัวละ300โคตรแพงเลย เดี๋ยวสุ่ม 5,000 ให้ดูก่อนแล้วกัน มันจะออกไหม A บวกเนี่ยรู้สึกมันออกยากๆนะครับ ถ้าใครมีสุดสาครอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถข้ามได้เลยนะครับนอกจากว่าคุณอยากได้สายอื่นมาเล่นนะครับเช่นแบบแกะอย่างเงี้ย สายเรียกโรงแรมนะครับ เล่นแล้วปวดหัวดีนะชอบความท้าทายก็สามารถไปปิดมาได้นะครับแต่แนะนำทำตำนานคอร์สนะ คอร์สโดดอ่ะมันจะได้เล่นง่ายๆนะครับแกะ แต่ร่างตำนานเฉยๆมันก็พอเล่นได้แหละ แต่ว่ามันช้าไปหน่อยไง โอ้โหเอ้ย 5,000 A บวกไม่ออกสักอันนี่ผมควรสุ่มต่อดีป่ะ โอ้โหที่จริงอีเวนต์เนี่ยผมไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่ามีการ์ดพวกนี้เล่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากมาสุ่มให้ดูเฉยๆไงว่าเป็นไงนะครับสำหรับ rate รอบนี้ก็เถื่อนจัดเลยนะครับ ไม่ออกเลย A บวกนะหมดไป 5,000 แล้วอ่ะผมจะสุ่มให้ดูอีก 5,000 แล้วกัน 10,000 นะครับ A บวกออกสักใบไหม อ่ะออกมาแล้วนะครับร้านค้ามันรีมาหน้าแรก กว่าจะออกโอ้โห เฮ้ยออกที2ใบแบบนี้ก็ชื่นใจอยู่นะครับมาสุ่มต่อ ถ้าผมแลกผมว่าจะแลกสุดสาครนะคือร่าง EVO มันเล่นง่ายสุดแล้วนะครับ ง่ายแบบง่ายอะ เป็นการ์ด EVO ที่ เล่นได้ตั้งแต่ EVO เลยนะครับอุ้ยหนังสืออันนี้ออกมาแล้วครับ1ขาดอีก4แต่ A บวกอีกใบหนึ่งอ่ะเราขาดอีกตั้ง8ใบนะครับ เกมเป็นอะไรกะเพชรมันลดไปแล้วนะ โอ้โหเอาอีกแล้วท่านผู้ชม อย่าบอกนะเกมหลุดชิบหาย โอ้โหเรียบร้อย มาเมื่อกี้เกมหลุดนะครับก็ไม่ได้วัตถุดิบอะไรมาเพิ่มนะ แต่เราเหมือนจะเสียเพชรไปแล้วปะ ชิบหายนะครับมองไม่ทันเหมือนกันเมื่อกี้ โอเคไม่มีอะไรออกมา อ่ะดูดิ10,000ได้อะไรนะครับ เกลือพอสมควรเลยนะถ้าใครจะทำนะครับก็ผมแนะนำ40,000ขึ้นน่ะนะ เผื่อมันเกลือไง โอเค A บวกออกมาแล้ว2ใบ โอ้โหมาใบเดียวนะครับ ไป ไม่ออกเยี่ยม อ่ะ 15,000แล้วกันจัดไป ได้อะไรวะ เคอันนี้ออกแล้วนะครับใครอีก3สู้ๆ โอเค เนี่ย 35,000ผมไม่รู้จะปิดไม่ปิดนะครับ ออกยากจัดเลยอะ โอ้โห A บวกอันนั้นแม่ง ล็อกปะเนี่ย ไม่ออกเลยนะครับอ่ะกดไป rate เท่าไหร่วะขอดู rate อีกทีดิ 2.9 กับ 1.5 หนักอะ โอเคออกมาแล้ว ใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำเป็นอุ้ยออกทีละ2ก็เคนะ โอเคนะได้5อันแล้ว อันนี้ขาดอีก3 20,000อาจจะได้อยู่นะอ่ะต่อดิ โอ้โหสมุดเงาสมุดหนังสือไม่มาเลยนะครับ โอ้โหไหนขอดู rate ใหม่ดิ ไม่ใช่อะไรดู rate แล้วมันออกนะครับ ไม่เกี่ยวหรอกนะมันอยู่ที่ดวงเราเลยอะ เอ้าเลยเถิดและชิบหาย อ่ะผมหมดไป 15,000เลยนะ เหลือเพชรอยู่ 19,000เลยนะครับ โอเคออกมาแล้ว2ใบ2ใบ โอ้โหมาใบเดียว อุ้ยสมุดเราขาดอีก3อ่ะ ยากอยู่นะ โอ้โห โอ้โหไม่ออกเลย ใจเย็นดิใจเย็นค่อยๆกดนะครับอ่ะออกแล้ว มาแล้ว โอเคมาใบเดียว สมุดหนังสือเราอยู่ไหนเนาะ มาเหอะอันเนี้ย โอ้โหมันไม่มา 1.5 ออกโคตรยากเลย เออ พอแล้ว โอ้โห 15,000 มันจะปิดเหรอวะ ดูใหม่อีกทีดิ7โอ้โหขาดอีกเยอะอะนะครับมันอาจจะไม่ปิดก็ได้ผมเก็บเพชรไว้ทำจี้ดีกว่าวะเนี่ย อีกนิดนึงแล้วกันวะ มันมือดีนะครับ โอ้ ไม่ออก โอ้ไม่ออกอ่ะผมหมดนี่ผมพอแล้ว โอเคมันออกโอเคต่อชิบหาย ใครอีก2โอ้โหมัน2อันเองโอ้ยแม่งออกยากจังวะ โอ้โห ท่านผู้ชม10,000 เดียวแล้วอะ ผมสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะถือว่าวันนี้เรามาทำคอนเทนต์นะครับ เอาจริงเหรอ10,000นี่ทำจี้ได้อยู่นะครับ แม่งเสียเพชรฟรีแล้วกูวันนี้ โอ้โห เจ็บปวด เฮ้ยมันไม่ออกเลยนะผมขอรีเกมหน่อยแล้วกัน มาต่อสมุดเหลือ2นะครับไอ้นั่นเหลืออีก3แม่งออกโคตรยากเลย โอ้โหไม่มา โอ้โหยังไม่มาอีกนะเพชรเราจะหมดแล้ว เฮ้ยเกมแม่งทำมาหายากจังวะ เฮ้ย 35,000 นี้ไม่ปิดนะครับเนี่ย โอ้โหไม่ออก 6,000 แล้ว เฮ้ยมาเถอะ โอ้โหผีเสื้อนี่มันออกบ่อยเกินอะ เกินเบอร์นะครับ โอ้โหหนังสือกู อ่ะหมด 30,000 แล้วเหลือ 5,000 ยังไม่ได้อะไรเพิ่มเข้ามาเลยนะ เกลือจัดเลยครับเนี่ย โอ้โหเอ้ย10 แพ็คสุดท้ายอ่ะ8 แพ็คสุดท้าย แม่งเปิดได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครจะทำเว้นก็ระวังกันด้วยนะครับนี่คือวาระแห่งชาติเลยนะเป็นเกลือแห่งชาติ เยี่ยมนะครับไปกดไปให้มันหมดเลยกดไปหมดโอ้ยเอาให้หมดเอาให้หมด เยี่ยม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 โอ้โหกว่ามึงจะมานะไอ้หาเอ้ยชิบหายเหลือ700เพชรสุดท้ายแล้วมาทีเดียว5ใบเลย โอ้โหขาดไอ้หนังสืออีกตั้งเท่าไหร่อ่ะ ไม่ครบอีกนะไปเนี่ย ใช้10ใบไอ้นี่ขาด2อีกแล้วนะผมไม่เติมนะสำหรับรอบนี้นะก็ปล่อยมันไปนะ ID รองเรานะครับเอาไว้สุ่มเล่นนั่นแหละนะครับไม่ได้จริงใจจริงจังอะไรกับมันมากนะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับนี่ก็สุ่มให้ดูนะ 35,000 ได้อะไรนะครับได้แค่นี้เลยนะก็ใครที่จะทำเว้นเนี่ยก็ใจเย็นๆด้วยนะครับก็ถ้าใครมีงบก็แนะนำสัก 40,000 ขึ้นไปนะเพราะคุณมีโอกาสเกลือสูงอยู่พอสมควรนะเพราะ late game เนี่ยมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะครับใครจะสุ่มเนี่ยคิดดีๆเลยนะถ้าไม่มีตัวที่เราแบบต้องการจริงๆอย่างสุดสาครอะไรเงี้ยไม่ต้องทำก็ได้นะครับไว้ไปเก็บพวก อีเวนต์อื่นที่มันได้ง่ายกว่านี้นะครับอีเวนต์เนี่ยได้ยากเสมอนะมี 2.9 กับ 1.5 แม่งออกโคตรยากเลยนะครับวันนี้ก็สุ่มให้ดูประมาณนี้นะครับสุ่มให้ดูขำๆฮาๆนะครับไม่รู้ฮาไหมแต่ผมก็ฮาอยู่นะที่มันไม่ออกเลยเนี่ยชิบหาย พวกนี้ก็ ของซื้อของขายนะมีตังก็มาช็อปกันได้ ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหารีวิวให้ดูนะแต่ตอนนี้ผมต้องรีบไปทำงานก่อนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายใครทำเว้นขอให้โชคดีกันด้วยนะจ๊ะ